สวัสดีครับวันนี้กับผมภูนะครับวันนี้ครับผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Prison Life หรือเกมชีวิตในคุกนั่นเองครับและเกมเนี้ยมันเป็นเกมระดับตำนานนะครับ legend เลยของ Roblox นะครับซึ่งมันอัปเดตใหม่นะครับเมื่อวันนี้เลยนะครับวันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกแปดเนี่ยคือเดือนนี้เลยนะครับทุกคนก็คือแบบมันอัปเดตอะไรบ้างก็คือบัตรผ่านใหม่นะครับนะเป็น บัตรผ่านมาเฟียในเกม เออซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเออมาบัตรผ่านมาเฟียในเกมเนี่ยมันทำอะไรได้เปิดป้อมตำรวจได้เหรอแล้วก็ game pass อาชญากรได้รับคือเกาะซีโฟเหมือนแบบว่ามี game pass ของอาชญากรด้วยนะปกติคือจะมีแต่ว่าตำรวจใช่ไหม game pass ชุดเกราะตำรวจอะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้มันเพิ่มแบบอาชญากรมาแล้วอ่ะแบบเพิ่มนักโทษหลบหนีอ่ะเออแล้วก็เพิ่มการควบคุมเดสก์ท็อปอันนี้สำหรับมือถือแก้ไขผิดพลาดปรับปรุงคือส่วนใหญ่เป็นอัปเดตแก้ไขนะแต่ว่าเกมนี้ด้วยความที่มันตำนานอ่ะดูดิ ขนาดเกมมันไม่ค่อยจะมีอะไรมากแต่ผู้เล่นเป็นหมื่นคนเลยแล้วเราไปลองเล่นกันดีกว่าว่าเกมนี้มันมีอะไรบ้างอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างแล้วจะภาพสวยๆหรือแบบเดิมนะทุกคนนะตอนนี้ผมขอเลือกเป็นนักโทษแล้วกันเรียบร้อยแล้วโอ้โหผมเข้ามาผมก็เจอติดแงกเลยมันขังผมเข้าคุกเลยตอนนี้ ผมออกไม่ได้แล้วผมจะทำยังไงเนี่ยตอนนี้ เหมือนผมคงต้องแบบว่าเออใช้ชีวิตแบบ อยู่ในกรงไปก่อนนะทุกคนจนกว่าจะรออิสรภาพมาถึงนะแต่ตอนนี้ก็โอ้ย ห้องแบบนึกนึกถึงวันเก่าๆทุกคน จำได้เลยว่าผมต้องแบบไปเอาค้อนค้อนตรงนั้นอ่ะตรง ตรงลานลานนอกบ้านอ่ะไม่ใช่ลานนอกคุกอ่ะแล้วผมก็มาเปิดเนี่ยนะเอามาทุบโถส้วมนะให้โถส้วมมันแตกแล้วก็หลบหนีไปได้เออโคตรคิดถึงอ่ะแต่ตอนนี้แบบว่า โหคนเขาไล่ยิงเฮ้ย โจรมาช่วยทุกคนนักโทษหลบหนีมันจะมาช่วยแล้ว ยิงยิงแบบนี้อยู่เลย ยิงยิงกับตำรวจเลยทุกคนดู เอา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 นี่ทิ้งกูไว้ข้างนอก เฮ้ย เฮ้ยเองจะมาช่วยหรือเปล่าเฮ้ยเออเออ นั่งเลย มัน <laughs> ไม่สนใจผมเลยทุกคน ประกาศคุกแล้วอาหารเช้านี่ผมไปกินอาหารเช้าก่อนผมผมทำตาม ผมตามทางกฎระเบียบทุกคนผมตามผมเรียนกินข้าวทุกคนผมเรียนกินข้าว แบบรักษากฎระเบียบไงผมเป็นนักโทษชั้นหนึ่ง นักโทษชั้นดี เฮ้ยยิงทำไมเนี่ยเอ้ยยิงไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย เฮ้ยไปยิงพวกเดียวกันทำไมเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยอย่ายิงดิเฮ้ยทำไมโทษหลบหนีมันโจมตีกูได้วะ โดยที่เป็นนักโทษเหมือนกันแท้ๆลืมไปมันมันออกจากคุกแล้วมันทำอะไรก็ได้ไม่มีกฎเกณฑ์นะฮะ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ไปยิงกูดิ เป็นไอ้นี่เหมือนกันแท้ๆ โอ้โหทุกคนดูดิมันแบบบ้ามากผมหยิบค้อนมาก่อนห้องเนียนๆก่อนเออในห้องนี้แล้วกัน ห้องนี้เนี่ยสุดตำรวจไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็น ไปแล้วกูไปแล้วกูกูไม่ถูกแล้วคุกเนี่ยมันสำหรับที่สำหรับพวก พวกทำผิดอ่ะผมถูกจับมาไม่ได้ทำผิดแท้ผมถูกจับเพราะใส่ร้าย มา หนีแล้วกูหนีแล้ววิ่งได้วิ่งได้แล้วเหรอเฮ้ยเกมนี้วิ่งได้อยู่แล้วปะวะลืม ในนี้ผมเป็นอิสระทุกคนผมฟรีแล้วผมฟรี ผมชื่อขึ้นยังไม่ขึ้นเดี๋ยวชื่อขึ้นผมกด reset ตัวละครเลย แล้วกูจะออกไงเนี่ย ไม่นี่ไงทุกคน เจ๊เป็นอิสระแล้ว เฮ้ยเป็นอิสระแล้วว่ะ ไปเลยกู นี่อิสระแล้วเสร็จเลย นี่ครับสู่วิธีการออกจากคุกนะเออวิธีการออกจากคุกที่ง่ายสุดคือการหยิบค้อนมาตีอะสุดแล้ว หยิบค้อนมาตีส้วมนะตีชีวิตเทเลต แล้วออกไปได้ นี่ไง โอ้ยได้เป็นโจรแล้วว่ะได้เป็นโจรแล้วมาเลยพวกแก๊งสเตอร์แก๊งสเตอร์ไปเลย แก๊งสเตอร์ เฮ้ย เอาขวากูดิเออ แต่เพื่อนไปบุก สถานีตำรวจเลย <coughs> เกมนี้ทุกคนแบบมันไม่มีอะไรเลยนะเกมมันง่ายๆเกมมันไม่มีอะไรเลยทุกคนแต่ว่า ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันสนุกกว่าเกม Roblox ยุคปัจจุบันเยอะเลยนะทุกคนนะเกม Roblox ยุคปัจจุบันมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับระบบมากมายก่ายกองทำให้แบบว่า ความสนุกมันไม่เหมือนแต่แบบเนี้ยแบบเนี้ยมันคือแบบ ความสนุกแบบเก่าๆทุกคนความสนุกแบบ retro retro อ่ะเออ มันแบบเล่นมันไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะอะไรผมยิงตำรวจเนี่ยแค่เนี้ยบุกยิงบุกยิงแค่เนี้ยเออ เกินเป็นเกมง่ายๆไม่มีอะไรให้ซับซ้อนนะทุกคนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจเพื่อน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 เราตำรวจนะ ไปแล้ว ด้วยด้วยด้วย นี่ไงแตกไปเด้ มาเลยเพื่อน โอ้ยมันนี่อยู่แล้วขี้ฟุกอยู่แล้ว มันดอกปืนมาทุกคนไปเก็บปืน เนี่ยเก็บปืนมาเลยนี่ไอ้ปืน M เก้า เกม ไม่ใช่ปืนมันเข้าทางกระจอกผมใช้แล้วกัน นี่ เกมโคตรดีเอ้ยนั่นเพื่อนเราเพื่อนเราโอเค เอาผมเข้าไปช่วยคนดีกว่าว่ะทุกคน ตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นผมจะเข้าไป ตำรวจเหรอตำรวจเหรอ เฮ้ยหนีไปซะ ผมต้องหาวิธีเข้าคุกให้ได้ทุกคน ผมลองเข้าคุกดีไหม ทีนี้จุดแบบจุดเหมาะเลยทุกคนแบบจุดเหมาะแบบยิงเฮ้ยตำรวจอยู่นู่น มันไม่แม่งมันเป็นแอบตุยหลังตู้ ไฟฟ้ามันระยะใกล้ค่อย โอ้ยเนี่ยตำรวจ โอ้ประตูปิดไว้แล้วว่ะทำไงดีวะเนี่ย เพื่อนมึงยิงทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้นี่มันจุดแบบเหลี่ยมในตำนานทุกคนนะจุดแบบ หลบหนีอ่ะเออ ว่าแต่ เกมนี้มีเฮลิคอปเตอร์ไหมวะทุกคนผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ เกมนี้น่าจะมีเฮลิคอปเตอร์นะ ใช่ไหมผิด ยิงเลย ผมเอาเล่นเป็นทีมตำรวจบ้างดีกว่า เออทีมโจรมันเยอะเกินไปแล้วเป็นตำรวจบ้าง ตำรวจดูดิมันจะยากแค่ไหนวะ มีเครื่องช็อตไฟฟ้ามีกุญแจมือโอเค ผมจะทำการใช้ทำภารกิจหน้าที่ที่ นี้ให้สำเร็จ เอาปืนก่อนเลยประกันเนี่ย พวกนักโทษผิดกฎหมาย อะไรอะไรฮะอะไรฮะ โอ้โหแม่งกูตายเลย ทำไมกูทำไมนี้ไม่ได้ปะ ไม่ไม่ โอ้โหแม่งเฮ้ย นี่อ่ะเออแม่งตำรวจแม่งเที่ยวเสียเปรียบอ่ะผมรู้แล้วแม่ง คือปืนเริ่มต้นมันปืนพกแล้วก็แถมแถมไอเวนอีก มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวโอ้โหแม่ง ยากจังวะ ผมเล่นเป็น first person แล้วกันนะรอบนี้มา รอบนี้แหละไอ้ไอ้พวกเวร โอ้โหแม่ง มันยิงแบบอัดเลยอ่ะโอ้โห ไปตำรวจเฮ้ยตำรวจเพิ่มข้างนอกแล้วดีดีดี ตำรวจเพิ่มอย่างเงี้ยแหละเพิ่มอุ่นใจหน่อยแม่ง โจรไม่ได้เยอะเกินไปละ เดี๋ยวนึงเอา shotgun ก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไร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 ฮะอะไรฮะ เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้โหแม่งมันเอาบัตรผมไปเลยทีนี้โอ้โหให้ตายเหอะ ผมเหมือนเหมือนผมแจกบัตรให้พวกมันทุกคน ถ้าจริงๆ ความยุติธรรมนี่ไงเอ้ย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 นี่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 จับให้หมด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 โอ้โห แม่งเอ้ย คือ ผมใช้วิธี บุกทะลวง เฮ้ยไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผู้บอกนะ โอ้โหแม่ง แม่งเอ้ย โอ้โห มาดิมาดิมาดิจับให้หมดอ่ะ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  โอ้ย เอาดิ เข้าคุกเลย เข้าคุกเลย เองโจรเหรอ พวกโจรเหรอ พวกโจร โอ้โห เนี่ยผมต้องจับเข้าคุกให้ได้มากที่สุด ไม่งั้นพวกนี้มันจะเหิมเกริมเกินไปละ มันจะเหิมเกริมเกินไปแล้วฮะ เหิมเกริมเกินไปละ เนี่ย จับจับจับ เนี่ยจับ โอ้โหแม่ง โอ้โห นี่อ่ะกูซ้ำศพเลย โอ้โหแม่ง ตำรวจมีสามคน โอ้โห กูจับบ้า จับเข้าคุกเลยเพื่อน จับเข้าคุกเลย เออ นี่ไง เข้าคุกไปซะเข้าคุกเข้าตาราง เฮ้ย โอ้ล่ะ นี่ไงเข้าคุกเข้าตารางไปซะ เองไม่ได้ออกจากที่นี่หรอกไอ้พวกโจร โจรห้าร้อย ฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งมันยังไม่ไม่ทำอะไรผิดเว้ย รอมันทำผิดก่อน เดี๋ยวจัดมันให้หนัก เอามันให้ตาย เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่มันเก็บหมดเลยว่ะ เป็นบูลลี่พวกพวกเดียวกันอีก โอ้โหอยู่ยากจริงเกมนี้ แต่ผมว่าเกมสนุกของทุกคนคือมันได้ feel เก่าๆ เออ นี่จับเลย เองเหรอเองเหรอจับเลย จับจับให้หมดอะ จับให้หมด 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 นี่ไงจับให้หมดเลย เองก็ด้วย เองก็ด้วยเฮ้ยเองก็ด้วย นี่จับให้หมด เองไปทำผิดอะไรมาฮะ โอเคทุกคน วันนี้ผมก็มีเพียงแค่นี้ครับทุกคนนะสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับเกม Puzzle Life เกมระดับตำนานมหาตำนานนะครับที่ feel feel ความรู้สึกเนี้ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ